สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวมาเลเซียที่มีต่อผลการแข่งขันฟุตบอลรายการชิงแชมป์อาเซียน 2022 รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ครับที่ทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะทีมชาติมาเลเซีย 3-0 โดยทีมชาติไทยของเราได้ประตูจากธีรศิลป์ แดงดาในนาทีที่ 19 บดินทร์ ผาลาในช่วงนาทีที่ 55 ครับและจากอดิศักดิ์ ไกรษรในนาทีที่ 71 ทำให้สกอร์รวม 2 นัดทีมชาติไทยเอาชนะมาเลเซียไป 3-1 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับทีมชาติเวียดนามโดยการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศครับทีมชาติไทยของเราจะบุกไปเยือนทีมเวียดนามก่อนในวันที่ 13 มกราคมนี้โดยจะแข่งขันกันเวลา 19:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับและจากการที่ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไป 3-0 ในการแข่งขันนัดล่าสุดนี้ครับก็ทำให้มีแฟนบอลจากมาเลเซียได้มาคอมเมนต์และก็แสดงความคิดเห็นเอาไว้มากมายหลายท่านเลยทีเดียวครับคลิปนี้เราจึงได้แปลและก็เรียบเรียงมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์นั้นเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แฟนบอลชาวมาเลเซียท่านแรกครับฉันรู้สึกภูมิใจกับทีมของเราที่ผ่านมาถึงรอบรองชนะเลิศได้แล้วต้องยอมรับว่าคุณภาพของนักเตะของเรานั้นแตกต่างกับนักเตะไทยซึ่งเราจะต้องพัฒนาต่อไปแต่อย่างน้อยเราก็สามารถชนะได้ที่บูกิตจาริล คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันคิดว่าตอนแรกเราจะแพ้เพียงแค่2ประตูแต่สุดท้ายเราแพ้ทีมไทยถึง3ประตูแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลมาเลเซียทุกคนที่เดินทางไกลไปเชียร์ทีมรักถึงที่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาครับทีมไทยพวกเขามีการครองบอลที่ยอดเยี่ยมจริงๆในเกมนัดนี้และขอให้ทีมไทยโชคดีในนัดชิงชนะเลิศกับทีมเวียดนาม แฟนบอลมาเลเซียท่านต่อมาครับวันนี้ไม่ใช่วันของทีมมาเลเซียแต่ถึงอย่างไรพวกเราก็รู้สึกภูมิใจที่ทีมเรามาได้ไกลถึงเพียงนี้และหวังว่าเราจะทำผลงานได้ดีในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับขอแสดงความยินดีกับทีมไทยฉันมองว่าทีมมาเลเซียนั้นยังแตกต่างกับทีมไทยอีกระดับหนึ่ง ในเกมนี้ดูแล้วทีมมาเลเซียไม่มีโอกาสที่จะชนะได้เลยแต่ถึงอย่างไรฉันก็รอดูเกมในนัดชิงระหว่างทีมไทยและเวียดนาม ส่วนแฟนบอลท่านต่อมาก็ได้มากล่าวครับว่าขอให้ทีมไทยโชคดีเพราะในรอบชิงชนะเลิศนั้นพวกเขาจะได้พบกับทีมเพื่อนกรรมการ แฟนบอลมาเลเซียท่านต่อมาครับ ยินดีด้วยทีมไทยเกมนี้มันคือเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณจริงๆสำหรับทีมมาเลเซียของเราแล้วการได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศก็ถือได้ว่าพวกเราประสบความสำเร็จแล้ว แฟนบอลท่านต่อมาก็ได้มากล่าวครับว่ายินดีกับทีมไทยด้วยนี่คือชัยชนะที่มีต่อมาเลเซียของพวกคุณนับตั้งแต่ปี 2014 คอมเมนต์แฟนบอลมาเลเซียท่านต่อมาครับทีมไทยแข่งกับทีมมาเลเซียมันคือการแข่งขันฟุตบอลจริงๆแต่เมื่อไหร่ที่พบกับทีมเวียดนามมันจะกลายเป็นการแข่งขันการต่อสู้ MMA หรือไม่ก็คิกบ็อกซิ่งทันที ส่วนแฟนบอลมาเลเซียท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์สั้นๆครับว่านัดชิงชนะเลิศฉันขอเชียร์ทีมไทยอย่างเต็มที่จากมาเลเซีย คอมเมนต์แฟนบอลมาเลเซียท่านต่อมาครับไม่เป็นไรพวกเราถือว่ามาเลเซียของเรานั้นพยายามอย่างเต็มที่แล้วและขอให้พวกคุณสู้ต่อไปเราต้องยอมรับความจริงที่ว่าทีมไทยนั้นพวกเขามีระดับการเล่นที่ยอดเยี่ยมและมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างมาก มาเลเซียของเราต้องทำงานอย่างหนักในการแข่งขันเอเชียนคัพซึ่งต้องมีระยะเวลาในการเตรียมทีมที่เหมาะสมอย่างไรก็ตามต้องขอขอบคุณนักเตะทุกคนถือว่าพวกคุณนั้นประสบความสำเร็จแล้วในการที่ได้เล่นถึงรอบรองชนะเลิศ แฟนบอลมาเลเซียท่านต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์สั้นๆครับว่าฉันหวังว่าทีมไทยนั้นจะเป็นแชมป์อีกครั้ง แฟนบอลมาเลเซียท่านต่อมาครับเกมนี้เป็นการแข่งขันที่ดีสำหรับทีมไทยพวกเขามีสนามหญ้าที่สวยงามไม่เหมือนกับสนามของบางประเทศที่เหมือนสนามสำหรับเลี้ยงสัตว์ คอมเมนต์ต่อมาครับยินดีด้วยทีมไทยพวกคุณคู่ควรกับชัยชนะในเกมนี้ขอให้รักษาฟอร์มการเล่นที่ดีของพวกคุณจนกว่าจะสามารถคว้าแชมป์ได้จากมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับฉันยินดีกับทีมไทยด้วยที่จะได้เข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศกับเวียดนามการแข่งขันนัดชิงนี้จะเป็นการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นระหว่างทีมที่ทำประตูได้มากที่สุดกับทีมที่ไม่เสียประตูในการแข่งขันและทั้งสองทีมนั้นก็จัดได้ว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน แฟนบอลท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่ายินดีกับทีมไทยพวกคุณเล่นได้ดีและสมควรผ่านเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศการที่ทีมไทยไปชิงกับเวียดนามนั้นคือนัดชิงในฝันของใครหลายๆคน คอมเมนต์ต่อมาครับยินดีกับทีมไทยด้วยการแข่งขันครั้งนี้ถึงแม้มันจะยังไม่ใช่ของมาเลเซียแต่พวกเราก็ทำดีที่สุดแล้วในการที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต้องขอขอบคุณผู้เล่นและเจ้าหน้าที่ผู้ฝึกสอนทุกคน คอมเมนต์ต่อมาครับไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรก็ถือได้ว่าทีมมาเลเซียนั้นได้มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่บรรดาแฟนบอลแล้วขอให้พวกเราจงโฟกัสการทำผลงานให้ดีในฟุตบอลเอเชียนคัพต่อไป และก็มาที่คอมเมนต์แฟนบอลชาวมาเลเซียท่านสุดท้ายครับการแข่งขันในเกมนัดนี้ต้องยอมรับว่ามาเลเซียนั้นมีเวลาในการเตรียมทีมค่อนข้างน้อยแต่ผู้เล่นทุกคนก็ถือว่าได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว ครับและนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวมาเลเซียครับที่พวกเขามีต่อผลการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่ทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะทีมชาติมาเลเซียของพวกเขาไป 3-0 ครับซึ่งผลการแข่งขันรวมทั้ง 2 นัดครับทีมชาติไทยเอาชนะไป 3-1 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับคู่ปรับเก่าอย่างเวียดนามซึ่งจะแข่งขันนัดแรกครับในวันที่ 13 มกราคมนี้ โดยทีมไทยของเราจะบุกไปเยือนเวียดนามก่อนซึ่งจะแข่งขันกันในเวลา 19:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยยังไงพวกเราก็อย่าลืมติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยของเราในการที่จะคว้าแชมป์ศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 ในครั้งนี้นะครับ และถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มติดตามปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ